โอ้อันนี้อันลงเครื่องตัดหญ้านี่เป็นอย่างนี้ อ๋อมัน จักไปเนาะ มันเปลี่ยนมาเหมือนแล้วยังนี่
โอ้ว่าก็ตัดอยู่อี
แต่ว่าตัดอยู่มันเจ้านี่มาจักก็มันจักผมได้เนาะ
จักมาได้ เลยมานี่
มันอัน
มาไงเนี่ยก็ดวนมันได้เอาเครื่องมาติดอีก ซ้ำ นี่ก็จับมาได้ เลยมานี่
เดี๋ยวลองพอกันเนาะเพราะว่าด้านเท่ากันลังอัน แบ่งตัวจักไปเนาะ มาวันนั้นนี่มัน ติดขัดเรื่องงานจักเนาะ อันนี้มีปัญหาก็ เป็นแต่เครื่องมัน
มาสุดนะ
ครับ ตอนนี้เป็นแต่น่าจะเป็นที่คลัตช์มันเพราะว่าไอ้ปกติอะ เครื่องเนี่ยเนาะเวลาเขาติดเครื่องแล้วก็คลัตช์มันถึงจะไปล็อกและทำให้จานหมุนเนาะอันนี้มันแค่เขาหมุนขยับนี่มันมีผลกับ ตีใบมีดนี่แสดงว่าผิดปกติละ เดี๋ยวเราลองตีพอตีคลัตช์มัน
ลองเตะพอหรอ
อัน
อย่างแต่
ตีจักนี่แบ่งไปแล้วนี่มีปัญหาแล้ว เวลาใส่ในเครื่องนี่มันจักได้เนาะ
เออจังได้มันหมุนเนาะมันหมุน
มันหมุน <laughs> อันนี้เขาหู้แล้วเนี่ยว่าเป็นตีคลัตช์มันสปริงคลัตช์หักแน่นอน
เออ
เพราะว่า มัน
มันใบมีดมันดิ้น
ปกติใบมีดนี่ต้องเครื่องติดกันหรอเครื่องติดปุ๊บแล้วใบมีดถึงจะมีผลหรออันนี้แค่เขาขยับนี่มีผล นี่
อืม
อันเนี้ยมันหัก สปริงคลัตช์มันหักแล้วมันลงไปกับลัด นี่นะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนสปริงคลัตช์ก่อนเดี๋ยวปิกไปปฏิบัติงานได้ละ
อ๋อ มันยกทางแกล้แค่เนาะ
นะ เสียดมันไปไหนหมดนะ
ยกทางแหล่แค่ เนี่ยคนเขาหูเจ้าหูอย่างได้เนาะ
คลัตช์มัน
ช่างคำเดียวก็หู
ปิงก็มีรอ
เนี่ยมันหักเนี่ยเสียดมัน ใส่สปริงคลัตช์
มันเป็นอะไรมันไม่หัก
มันของใช้งานนี่บดมันจะหักมันเกี่ยวกับสปริงอ่ะบดมันจะหักมันจึงหัก <laughs> แล้วก็ปะกันจะปล่อยเหมือนกัน แล้วเศษมันเนี่ยก็ตกหายไปนะอาจจะหลุดหายไปแล้วเนาะ เอาลิงมันตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมา นี่ ละ
แต่มันเงียบมาหลังนะเอาแต่ เอาซื้อมาก็เริ่มได้ไม่ใช่
กี้กำลังอัน ถ้าอาการน้ำมันท่วมนะเร่งข้างจะตึก จับ
ปล่อยมันนั่นกว่า ปล่อยแล้วมันลงเป่าเลยจับเร็วบ่มเนาะ
อ้าวเรียบร้อย
อะไรนะสปริงนั่น
คิด50 บาท50 บาท ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
ทีแรกนึกว่ามันจะเป็นอย่างนักอะเนาะมันจักไปเนาะ เสียงนี่ตัว
ว่ามาหาช่างก็ดึงหมดได้เนี่ยแต่ไหนเนาะ
ดึงหน่อยเดียวได้วะ
เนี่ยแต่อิ่มได้นะ
นั่นเนาะ
เนี่ยสะพอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆเนอะ
ขอบคุณหลายๆมาหาช่างก็ดึงได้เนี่ยได้ตัดแต่นี่เนาะ
ครับครับ
หมอมันเนี่ย
<laughs>